Mun vuokseni nyt möikkamelin sasheikki bei. Ja
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มากินปิ้งย่างนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วย ช่วยหล่อลื่นนะคะ ช่วงนี้หยุด ก็เลยมีเวลา มีคนย่างให้กินด้วยนะคะ ฮ่าฮ่า ดูปิ้งย่างของเรา ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ เดี๋ยวรอกินนะคะ สักครู่ เนี่ยนะคะ อาหารการกินของเราดู
หอยอ้าปากสิ
ทั่วทั่วหมด
หอยแครงนะคะ อันนี้ ซาบะย่าง
อันยี่ห้อนี้อร่อย
ไก่ แล้วก็ไก่ แล้วก็
จิ้มเกาหลีด้วยเต
เห็นไหม Korea เรา Korea นะคะ ชิมจูจัง
ถั่ว
อันนี้ก็ผัก
นี่อันนี้มันถั่วเน่า
ถั่วเน่า
มาดูการกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อ้วนจะกินให้ดูนะคะถึงเวลากินแล้วนะคะ
ซอยบีน
นี่นะคะ หมู นี้ผักสลัดแล้วก็หมู อันนี้กิมจูจัง
โอ้ยนี่ไง
ถ้ากินให้อร่อย มันต้องกินแบบนี้
กระเจียว
อร่อย
ไม่มีสี
ดูเนื้อ
ไม่มีเส้น
เนี่ย
แล้วคอยจะกินไหน
เอาแพ้วกับนี้เด้อ
โอ้หลายโพดคอยจะกินไหนก่อนดี
กินตำมะฮุ่งก่อน
เอาแพ้ว
อยากแต่แนวกินนี่แหละ
ปลาก็อยู่ไก่ค่ะ
ยังปะ
เอาอันนี้ออกเหนียว
ปลาไปอยู่ในหลืบ
เอานี่เก็บกับปูน
ไก่เอาไปพุ่นเลย พุ่นทางของเจ้า
โอ้ไก่ให้ผู้กินไก่นี่ดิ เอา ปลามันตายมันเลยดิ้นไปไกล
มาค่ะกินปลาดำกันเหรอมาดูปลา
ปลาสับ
ซาบะ
ปีนี้โควิดมาฮอด
โควิดมาบ่ฮอดจ้ะโควิดอยู่ในบ้านอยู่ในป่า โควิดเลยมาบ่ฮอด
โควิดมาหลงทาง
โควิดหลงทาง
มันตกถนนตรงนั้น หิมะยังไหล
มึน อุ้ยดูเนื้อปลาซาบะ
ไม่
แน่นมากเลยอ่ะ
บางทีกินผัก
น่าจะเอาไปทำแกงไตปลาดู
ใช่ไงตอนแรกว่าจะไปเอามาทำแกงแต่ปลามันไม่ได้แน่นอย่างนี้วันหลังก็ไปเอาก็มีในฟิตใช่ไหม เพราะวันนั้นที่ไปดูมันไม่มีปลาสด
มีแต่ตัวสวยๆไปเลยจ้า
แต่ก่อนมันมีปลาสดที่
ร้านไทยนะคะ นานาไทยช็อปซาวลีนา
คริสต์มาสมาเดี๋ยวนี้ไม่มี
สองตัวเนี่ย6 ยูโร
ถูกเยอะ
ลองชิมสีแดง
แต่ว่า
ไม่ถึง6 5 ยูโร
ฝากเขาแช่ไว้ก่อนไงเพราะอะไรไหม
กินให้อร่อยต้อง
เจ้าของ ตู้เต็ม
แซ่บ
ห้าของตัวใหญ่ๆ ห้า
หอยแครง
เอาปลาดุก
หอยแครงอาถาแล้ว
วันนั้นเอาปลาดุกมา
กินมาแล้วปลาซาบะแซ่บไหม
ไปย่าง
เนื้อแน่นมาก
ตัวหนึ่งค่อยก็เลยย่างเสร็จค่อยก็เลยเอากินกับน้ำบูดู อันนึงสองตัวค่อยก็เลยทอดไว้
เจ้าไว้กิน
รสชาติซาบะแท้
นัว
แซ่บเผ็ด
เนื้อ เป๊ะมาก ปลาซาบะแน่นมาก
ๆเนาะ เนื้อมันมาก
สด แช่แข็งมาแบบสดๆ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยซาบะนะคะ ขอผัก หอมเปรย์หน่อย
ตุ่นนี่ก็แซ่บ
มีน้ำจิ้มนี่พร้อมแด้
จักโอ้ยหอมเปรี้ยว
สามใจ
คำใหญ่
แล้วก็ผักชีผักซี่หอมผักซี่หอม
เนี่ย
ตาใหญ่เลย
ผักชีหอม
นี่
มันหอมจริง
นี่ผักซี่หอม
ผักชีหอม
ผักซี่หอมแขก
หาดูหนังเกาหลีไม่มีดูหนังจีนได้เดี๋ยวนี้ติดหนังจีน ไม่มีอะไรทำถักอันนั้นเสร็จแล้ว มันเอาไปมามันใหญ่ไปก็เลยเอาไป
อันนี้เอาไปรีไว้
ปลูกอยู่บ้านเราเนี่ยนอนลงกินนิดเดียว
ต้องเอาซาบะใส่ลงไป
นี่ถั่วหวานอร่อย
มันถั่วเน่าก็มันกิน <coughs> มันมีสองเวลากินน้ำ เนื้อย่างอ่ะป้ายอันเนี้ยไม่ต้องทำน้ำจิ้มหรอก
กินให้อร่อย
อร่อยนัว
อย่างเงี้ย
เอาเห็ด
เนื้อกินคนเดียว
มีพริกซับด้วยนะ
หมักซุกินี่
ต้องมีเห็ดย่าง
ซุกินี่ย่าง
บักบวบ สุกินี่
บักเห็ด
ภาษาบ้านเท่ากับบักบวบ
บักเห็ดโคนบ้า
ถ้าฝรั่งกับซุกินี่
เกาหลีเด็ก <coughs> เอ้ยอัน
ถ้า Finland ก็กุรกุ
Finland เหรอเจสา ภาษากุลกิษา
เกสะกุรกิสะ เต่าหุง ตำบักหุงเซ็งเลย
เต็มครับ
โอ้ย
ชักจะกินอย่างนี้
ตำบักหุงแซ่บบ่
แซ่บอยู่
บ่เผ็ดเนาะ
ต้องพริกแดง พริกแดงที่ซื้อมาจากคริสต์มาสเผ็ดเผ็ดเลย
แล้วพรุ่งนี้สามีมา
วันนี้มีเพื่อนกินนะคะ
จะไปโดนตัวได้ไปคนเดียว
ก็เลยแบบว่า
พรุ่งนี้วัดจะไปโยม
อร่อยอะ
ไปกับเซฟ
จะโทรมาวันนี้บอก
ไม่รู้จะมาถึงวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ แต่แกบอกว่าวันพรุ่งนี้ต้องไปเอา
ของที่ไหนนานาละบอก ที่ของให้เพิ่นละร้านนั้นนะ
คิดแล้ว
กินเฉยๆ อ่ะ ตัวปลาซาบะมาก
กินมันนี่เด็กกินถั่ว
ซาบะมากใกล้
มีข้าวโพดด้วยนะเนี่ย
มันอาจจะ ทุรักทุเลไปหน่อยดูปลาซาบะเนื้อแบบ อุ้ยเนื้อแน่นมากเลย เอามา
เราไม่ทันเขาเด้อเสียใจเด้อแกเนื้ออย่างนั้นเนื้ออย่างดี
ย่างแบบนี้แล้วก็ ราดน้ำจิ้ม นะคะ
ตอนแรกคอยว่าจะไปใช้ตังค์สักบาทนะเมื่อวานคงไม่มีตังค์
ก็ เส้นได้
ไม่ แล้วไปแล้วโทรมาจะถามจะเอาอะไรมันบ่เห็นจักที่ว่าเอาอะไรหรอก บอกไม่ถูกเลย
แล้วเขาไป
ตอนนี้รับปากแม่จะต้องไถนาเจ้าของคืนแสนกว่า ตอน
อย่าบอกเรื่องส่วนตัวให้หนีได้นะคะเพราะว่าสีออก
นี้
เป็นยูทูบเบอร์นะคะ
อะไรต้องประหยัดนะ
อย่าเว้าพื้นคนนะคะอย่าเว้าพื้นคนในที่กินนะคะ
เอาเป็นตะควางนี่ละ เป็นตะควางนี่ละ
เราก็จะไม่เว้าพื้นคน
บ่พื้นตะควางแล้วบ่พื้นผู้ใด บ่มีผู้ใดให้มาหา
ขอผักแพ้วกับ
ไม่มีใครคบแล้ว
พร้อมเปย์นะ
ไม่มีใครคบแล้วไง อยู่ในป่า แล้วสองคนนี้ไม่ไปกับข้าวอยู่ในตู้เย็นก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> กินอะไรก็ได้
บักบวบย่าง
<coughs> กินอะไรก็ได้คนเดียวไหม ทำไม
เผ็ด
ไม่มีปลาไม่มีหน่อไม้ใส่แต่ถั่ว
มันมีได้ทำไมก็ไม่
แกงแต่ปลาค่อยทำไหม
อืม
โต๊ะมันน้อยโพดเนาะ
อะไร
โต๊ะมันน้อยโพด
แล้วกินหลายหลาย
เอาละ
ก็กิน ถ้าเบิ่ง
เต็มเลยโต๊ะไม่มีที่ว่าง
<coughs> ก็พอดีไงโต๊ะอาหารไง เขาเรียกว่าโต๊ะอาหาร
โต๊ะจนบ่มีหม่องว่างไหม หลายครับ
<laughs> กินปั่นซิปดิ
น่ากิน กิน3คน
สิบคน
เก็บกดยังบ่
แบบชิดมือไปเลย
บุ้ยมีซอสเอางี้มันบ่ได้อันนี้บ่ต้องซ่อนกลางเลย
นะ กินให้มันแซ่บๆ
ถ้าไปยูเอสจะไปซื้อปลา
เราต้องมีอ่ะ
ปู ตัวใหญ่ๆนั่นมาหนึ่ง
ค่อยนึกว่าพริกค่อยหมด <coughs> ค่อยไปเปิดดูตู้ได้มาอีกประมาณครึ่งโลแหละ
เราเป็นผู้รอดในซีซั่น 3เด้
ค่อยแช่ไว้ ลืม
ไปแล้ว
แช่จนลืม
อันนี้ซีซั่น2หรือซีซั่น3นี่โคโรนาเนี่ย
สามค่ะบ้านเรา
สามละ
ซีซั่น3เลยเด้อ
บ้านเราสาม
เราเป็นผู้รอดในซีซั่น3แล้วจ้ะหนู
ค่อยได้โควิดค่อยได้วัคซีนแล้วนะ ไฟเซอร์
ไม่กล้าฉีดให้คอยดอกตั้งแต่คอยเชื่อไฟแรงกับโควิด
ผู้มี ชีวิตรอดในซีซั่น3
ตอนแรกไอ้หนิงมันบอกว่า
อยู่แบ
ไปถามค่อยนึกว่าเขาได้เอสตราเซเนกา
บแซ่บนัว
พอมาดูใบไม่ใช่มันเป็นไฟเซอร์ <coughs> มันมีสองอันที่เขาซื้อมา
ค่อยไม่รู้จัก
เขาเอิ่นไปฉีดมือใดกับมือนั่นล่ะ
นะฉีดให้เมื่อใดก็ฉีดเมื่อนั้น
ไม่ <coughs> กลุ่มไม่เสี่ยงอ่ะ เจ้าไม่มีโรค ค่อยเป็นกลุ่มเสี่ยงไงหอบหืดนะ ตอนนี้คน55ถึง59เขาให้ไปลงของไงฉีดไงผู้หญิงไงฉีด
ฮอดแล้ว
เพราะตอนนี้คนแก่เขาเริ่มให้หมดแล้ว มันค่อยฉีดที่
ไม่ยากข่อยเขาคือว่าเอาไปฉีดเลยวะ
เอาบ้านนอดติ บ้านได้ไปติ
มันถึงคิวหรือเปล่า
ว่าติอัน <coughs> ผัวไอ้โอ้ก็ไปก่อนเฮาอยู่อาทิตย์นึง เนาะแสดงว่าเพิ่นแข็งแรงบ่ได้หมู่เสี่ยงหั่นน่ะเพิ่นบ่ทันได้ไป <coughs> 3 เดือนนะที่ฟินแลนด์น่ะเว้นน่ะ เข็มโดสที่ 2น่ะ3
โอเค
เดือน
พี่อ้วนก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ
มันจะจกตากันไป
เพราะว่า เริ่มจะว่าพื้นคนแล้วค่ะ เราก็ จะกินต่อนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ